สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ถึงจะเป็นวันหยุดแต่ว่าที่ช่องสามหนองแขมของเราเมื่อเช้านี้ ก็คราคร่ำไปด้วยพี่ๆนักข่าววงการบันเทิงค่ะ ก็แหมผู้จัดอลังการดาวล้านดวงอย่างพี่ไก่วรายุทธจัดพิธีบวงสรวงละครรสแซบมาลีเริงระบำทั้งที ใครจะพลาดได้คะ โดยเฉพาะพี่ฝ้ายดนซินีจากสีสันบันเทิงของเรา ขอบอกค่ะว่าตามติดแบบ exclusive เลยทีเดียว
ถ้าไม่มีคำว่าอลังการและแซ่บก็คงไม่ใช่ละครของผู้จัดพี่ไก่วรายุทธเพราะขนาดบวงสรวงละครในเช้าวันนี้ของละครเรื่องมาลีเริงระบำเห็น costume หน้าทรงผมแล้วฟินจริงๆเลยล่ะค่ะ โอ้โห มาแบบลุคบาร์บี้ขนาดนี้รู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึกเป็นตุ๊กตาค่ะ ก็เหมือนหลุดออกมาจากนิทานมาสู่โลกความจริงนะคะ ใช้เวลาทำเป็นชั่วโมงค่ะ แต่เรื่องนี้นะคะพี่สนแต่งนานกว่าหนูอีกค่ะ คือพี่สนกลายเป็นนางเอกแล้วค่ะ
ส่วนทรงผมของพระเอกสนยุคก็ไม่ธรรมดาเพราะพี่ไก่ถึงกับให้ช่างผมของซุปตาเกาหลีออกแบบด้วย ว้าว
เริ่มมาเป็น option ว่าเออกลับมาในละครเรื่องนี้เราจะทำอะไรดี พี่ไก่บอกว่าเรื่องนี้ผมแต่ละวันนี้จะไม่ซ้ำกันเลยนะครับ ก็ก็ดีครับผม
รู้สึกว่าผมเป็นดราก้อนบอล อีกนิดนึงจะปล่อยพลังแล้ว
ส่วนพี่โอ๊ตวรวุฒิก็ทุ่มเทกับบทที่ต้องแต่งกึ่งหญิงกึ่งชายสุดๆเลยล่ะค่ะ พี่โอ๊ตของเราเนี่ยไปฟิตร่างกายมาด้วยเห็นว่าลดความอ้วนด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็ลดความอ้วนด้วยกลัวกลัวชุดพี่ไก่ใส่ไม่ได้
เป๊ะนิดนึง
จริงๆ พอมาถึงขั้นนั้นแล้วเนี่ยวิวัฒนาการของตัวละครพอไปถึงขั้นนั้นแล้วปุ๊บมันต้องเป็นคนที่ค่อนข้างดูแลตัวเองใส่ชุดนู่นชุดนี่มามันจะได้แบบว่าทำให้ชุดเขาดูดีนิดนึง
และพลาดไม่ได้นะคะกับบทบาทใหม่ของหนุ่มเป๊กเปรมณัชที่เล่นเป็นตำรวจเพื่อนซี้ของพระเอกสนที่สุดจะเซอร์แล้วติสค่ะ โอมาลังการมาร้ายถึงตรงนี้เลยเหรอคะเนี่ย
อ่าเรื่องนี้กลับมาดีบ้างดีกว่านะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวเอ่อรอยน่าจะเป็นหลุมมาเพราะเปิดทุเรียนเต็มหน้าแล้วครับผมครับผมแบบเรื่องนี้ก็ฝากติดตามละครเรื่องมารีเริงระบำด้วยผมว่ามันน่าจะทำให้คุณมีรอยยิ้มที่กว้างขึ้นครับสนุกแน่ๆครับ